สวัสดีค่ะ ในขณะที่เรากำลังนั่งทำคลิปอยู่นี้ ลูกแมวก็นั่งอยู่ข้างหลังเราค่ะ เราจะเริ่มลำดับภาพเหตุการณ์ตั้งแต่แม่แมวดำตัวนี้นะคะ ได้เข้ามาอยู่บ้านเราแล้วก็พาลูกๆมาไว้ที่บ้านเราค่ะ ก็เป็นภาพเท่าที่จะหาได้ตามลำดับเหตุการณ์ค่ะ นี่คือน้องเฮนรี่นะคะ แรกๆสุดเลย เราก็หลอกล่อเขาด้วยการให้มากินอาหารแมวเลียค่ะ ค่อยๆขึ้นมาทีละขั้นบันได กว่าเราจะหลอกล่อได้นะคะ ต้องใช้สารพัดวิธี ใช้เวลาเป็นเดือนเดือนเลยค่ะ พ่อแม่ของเขาพามาก็อายุประมาณ 2 เดือนกว่าแล้ว เราต้องขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ที่กดติดตาม แล้วก็เข้ามาชมคลิปค่ะ และคำภาวนาที่เพื่อนๆส่งถึงเรา แล้วก็ส่งถึงลูกแมวด้วยค่ะ ตอนนี้ลูกแมวก็สบายแล้ว เราได้รับเลี้ยงลูกแมวแล้วนะคะ เราก็จะมีภาพให้เพื่อนๆได้ชมตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ เท่าที่จะถ่ายภาพได้ค่ะ ค่ะ ชมไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องกดไลค์ก่อน กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นคลิป ถ้าเราไม่กดกระดิ่งเราก็จะไม่เห็นคลิปค่ะ
เดี๋ยวกินใหม
หรือ่ว่าอาจจะเห็นช้านะคะ ค่ะ เมื่อเรากดติดตามแล้วสำหรับเพื่อนมีช่อง
ขนสวยจังเลย
ต้องกลับมาชมอีกนะคะ
ขนสวย มันหมดแล้วอ่ะได้มั้ง
เดี๋ยวเอามาให้เอาไหมเดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะแป๊บหนึ่งนะ มา บ้านนี้ใจดีกันนะลูกมา
ตอนนี้แอบดูลูกแมว 5 ตัว ที่แม่เขาพามาเล่นบ้านเรา มากินข้าวเลยนะเนี่ยนี่คือเวลากลางวัน แอบมองจากมุ้งลวดหน้าบ้านนะคะ แมวดำเป็นแม่ของเขา โอ้ยถ่ายรูป โอ้ภาพน่ารักนี้เป็นภาพที่เราตื่นมามาเจอลูกแมวปีนต้นไม้ ซึ่งเป็นค่ำคืนที่เรากลับมาจากต่างจังหวัดค่ะ ก็ทำคลิปเสนอเพื่อนๆไปแล้วนะคะ คลิปนี้น่ารักมากเลยค่ะ เพื่อนๆคะ เราดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้รู้ว่าเพื่อนๆหลายท่าน ได้เลี้ยงแมวตามเราค่ะ เพราะเพื่อนๆบอกว่าแมวน่ารัก แมวมาอยู่ที่หลังบ้านบ้าง มีเพื่อนเอามาให้บ้าง ลูกๆเอามาให้บ้าง เราต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณแทนเจ้าเหมียวน้อย ขอพระเป็นเจ้าอวยพรเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ การมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น เพื่อนๆอย่าวิตกหรือว่าอย่ากังวลใจนะคะ สิ่งใดที่เราทำด้วยความรัก เราจะได้ความรักความเมตตาตอบแทน จากเบื้องบนเสมอค่ะ ซึ่งเราจะได้เจอเหตุการณ์ดีๆ ผู้คนดีๆนะคะ เข้ามาสนับสนุนเรา เกื้อกูลเราค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ช่วงนี้ล่ะค่ะ ที่จะทำให้เรารู้จักแบ่งสรรปันส่วนหรือว่าเป็นเนจเงินทองค่ะ แล้วก็จะพบว่าตัวเองมีเงินเหลือเฟือ เลี้ยงดูลูกแมวได้สบายๆ ใช้เงินไปในทางที่เป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดมากขึ้น เช่นพาไปรับวัคซีนแบบนี้ ในที่สุดลูกแมวก็มีชีวิตใหม่แล้วนี่ก็เป็นภาพช่วงที่เราหลอกล่อลูกแมว เราเอาอาหารแมวมาให้ค่ะ เพื่อความสนิทสนมกัน นี่คือเบ็ตตี้ เบ็ตตี้เป็นแมวตัวเล็กที่สุดเลยในกลุ่มนะคะวันที่รอคอยก็มาถึงแล้ว นั่นก็คือได้กรงใหม่นั่นเองค่ะ ได้พาลูกแมวเข้าบ้าน นี่คือสิ่งที่เขากำลังดูอยู่ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงลูกแมวว่าเขาจะเครียดค่ะ เพราะว่าเรามีลำดับตามขั้นตอนในการดูลูกแมวใหม่เข้าบ้าน ที่ผ่านมาได้ผลดีค่ะ อย่างเช่นกรณีของไข่มุกที่เรารับเข้าบ้าน แต่ครั้งนี้ลูกแมว4ตัว อาจจะต้องทยอยทีละตัว เพื่อให้แมวในบ้านไม่ตื่นกลัวและก็ไม่เครียดด้วยค่ะเพื่อนๆคะ บางวันนะคะ เราจะพาเพื่อนๆขับรถเที่ยว เพื่อเป็นการผ่อนคลายชมวิวค่ะ อาจจะเป็นวอล์กพาไปบางที่ เพราะอยากให้คนเลี้ยงแมวมีความสุขและสุขภาพดี นั่นหมายถึงว่าแมวเหมียวของเราก็จะมีความสุขด้วย และขอบคุณสำหรับการรับชมในครั้งนี้ค่ะ และเพื่อนใหม่ถ้าอยากให้กำลังใจเรา อย่าลืมกดไลค์ก่อนนะคะ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะเพื่อแจ้งเตือนว่าเรามีคลิปใหม่ค่ะ Thank you for watching and see you later. กดติดตามแล้วเจอกันอีกค่ะ